เอาแล้วนะผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย เราก็อยู่กับในช่อง
Meraei Studio ครับผม
ครับผมเอมาวันนี้เราจะอยู่กันในเกมอะไรกันอีกเช่นเคย
เอาวีกันอีกเช่นเคยครับผม
ROV นั่นเองนะครับผมมาแล้ววันนี้เราก็จะมาเล่น
เรามาเล่นธรรมดา
完膚のせい。それは神のご加護でもあり、呪いでもある。
riktor นั่นเองนะครับผมมาสำหรับวันนี้
อาบ เล ฟใช้แนวเรื่องของเรา
เฮ้ยเฮ้ยวันหนึ่งวันหนึ่ง ตอนนี้
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเราอยู่กับ
โอเคมา
มีดาอีกันสนุกกันอีกแล้วนะครับผมเนี่ย
ยินเจ้าคลิปช็อตจะลงจริงเหรอ
ไม่ใช่ เออไม่เป็นนะครับไม่เป็นนะครับ
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
เอ่อโอเคผมเกมนี้ผมจะมาเล่น riktor ในตำแหน่ง offlane นะครับผมนะ
และผมไม่ผมหลุดปัญญาไปแล้วครับ
อ่าใช่เพราะว่าอ๋อไม่เป็นไรเรามี
ปราบศัตรูให้สิ้น
เป็นบอนนี่ roaming support อยู่ยินเอ
เขาตอนแหลครับผม
อ ตอนแหลอะไรไม่มีใครตอนแหลหรอกเขาออกของ roam เลยเว้ย
ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと、
เองเขาเป็นคนด
すべてを切るまで。
ี ช่วยเหลือสังคม
ปกติ roam ที่เป็น mage carry ส่วนใหญ่จะไม่ออกของ roam ใช่ไหม แล้วเจอกันคุณรู้สึกไง
หล่อมากเลย สู้กีครับรูบิก อะไร
完膚のせいは長寿とともに孤独をもたらした。
โอเคมา เรายืนชนเลนกับเอ้ยเดี๋ยวก่อน
何年もの間、
มันมีมีหน้า
หนึ่งฝากดู buff แดงให้
ออกของ
傍らにいてくれたのは神だけだ。
roam แต่มายืน off แกล็กไม่ดอกของ roam แต่ไปเป็น roam น่างี้ปวดหัวไหม
ตะวันยิงหัวแตก
อาจจะไม่เป็นไรนะครับ
แตกลงละลงละ
ตัวเลขของเราไปเรื่อยๆโอเค
ตะวันยิงหัวแตก คนที่เชี่ยวชาญในที่
แต่ปกติผมเล่นโรมมิ่งผมมักจะเล่นเป็นสายแทงแทงถึกๆนะแต่ถ้าเป็น offlane ก็จะเล่นสายที่มันมี damage แรงหน่อย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แตก อีอีอีเจตายแล้ว
邪悪な心があると、
แต่ว่าดูทรงเกมนี้เราจะมีแต่ตัวบางๆเว้ย
完膚のせいに体ごと乗っ取られてしまうぞ。
เออผมผม
เราจะเล่นแบบแรงสุดไม่ได้นะเราจะ
ผมไม่ใช่สายแทง
ผมจะเล่นแบบว่าแบบผีหลอกเลยคงไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเราต้องใส่ของกันไว้นิดนึงอย่างเช่นเอ่อประมาณสักเกราะไฟอย่างนี้ก็ดี
เฮ้ยแล้วมึงเปิดไปกด เออโดนไปหนึ่งตัว
นะ
ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと、
เพราะมันฝั่งตรงข้ามมีแกล็กนะ
すべてを切るまで。
เออมีทั้งแกล็กกับมีนาด้วยตัวหนา
ทำไมทำไมเขาพูดคุณคุณคุณนะครับ
และความพูดของอีนเป็นยังไงล่ะ
เพื่อเพื่อเอามาซิเฟรสกันเลย
ตกลงใครป่าฝั่งเรา
ไล
俺は通りすがりの武士に
บันไลแล้วมีของป่าไหม
ไม่มี
ไม่มีเออช่วยด้วยช่วยด้วย
過ぎないがな。
อืมเป็นดีแจนป่าฝั่งเขานะเอออันตรายนะเนี่ย
เออทางฝั่งตอนนี้ แป๊ก
ได้เลย
ผมเป็นสายเอ้ยมีแกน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 มันโลกผมมีแกนมันโลกผมไป
เดี๋ยวออกชิ้นแรกออกเป็นตัดเลือดก่อนดีกว่านะ เลนล่างเหมือนจะไม่ไหวแล้วหรือเปล่า
An ally has been defeated.
ไป ครับ ใบใบแก้ครับสถานการณ์ในการ
An enemy has been defeated.
完膚のせいは長寿とともに孤独をもたらした。
ตีโดนเราเลียนเราเลียนอ่ะเราเลียนไม่
An ally has
ตาย
何年もの
been defeated.
ท่าทางสถานการณ์ไม่ค่อยดี
傍らにいてくれたのは神だけだ。
เฮ้ยไม่ใช่ ฟิกเกอร์ตีทำไม แล้วมันไอ้แจน ไปหยอก
ถอย
จริงมีกุลงกุหลักอย่างนี้เนี่ยนะมันเป็น
邪悪な心があると、
อ้าวอ้าวอ้าวเราได้อยู่
ตัวเปิดที่
棺のせいに
skill ultimate
ดีแล้วเราก็
体ごと乗っ
พร้อมแล้ว
ไม่มีตัวแท้ง
取られてしまうぞ。
ฉันมันจะเป็นการลำบากต่อคุณแน่นอนที่จะยืนได้แต่มันคงไม่ใช่เรื่องยากแหละเพราะคุณก็มี
このホキの力よ。
mobility นะ เป็นเอลสูที่สามารถที่จะเอาตัวรอดได้อยู่แล้วเนาะ เออแต่ฝั่งตรงข้ามมีโจ๊กเกอร์
มันมันไม่ได้อยู่ในพยานที่เหลือมันธรรมดา มันมันเป็นอะไรที่ผมไม่เห็น
เออใช่
แต่ไอ้แล้วที่มึงไปล็อก
เพราะว่า roam roaming บอลนี่มันไม่ใช่โรมมิ่งที่เป็นสายเปิด fight อะไรอย่างนี้
skill สอง
ทำได้แค่สนับสนุน
ยังไม่พร้อม
อย่างการล็อกขา
An enemy has been
ヤマ タノオロチにいくつ
โหด
defeated.
頭
เกิน
เราก็หาอะไรเล่นไปก่อนก็ได้ระหว่างนี้
すべてを切るまで。
An enemy has been defeated.
อยากเอา dark นะ ป่าเขาไม่เอาว่ะ ยืนทำอะไรตรงนี้
แก้แค้นพี่แจนได้
จริงมีนามันเป็นตัวแท้งที่ว่า
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
เอาลงยากอะถ้า damage ไม่แรงอะ จริงเนี่ยดูดิ กว่าจะตีมันตายคือมันดูดเลือดได้เว้ย
Enemy has been defeated.
แต่เราไม่มีตัดเลือดก็จะเอามันลงยากนิดนึงนะต้องใช้คนลุม
ถอย
เออแต่ตอนนี้เราเอา dark ก่อนจะดีกว่านะ
ถอย
ได้กระบอกใครใครไม่ได้
いざ、決闘の時。
rune ที่ผมเอามาเป็น rune อัตราคีแปดเปอร์เซ็นต์นะ
俺はもう乗っている。
ก็จะมีโอกาสคีมากขึ้น เชี่ยบีแจมา
棺のせいは
ผีหลอกเลยและไอ้ป่าเราไม่มีพันดิตด้วยกูรู้แล้วข้อเสียของการที่คนไม่เอาพันดิตมาเป็นยังไง
傍らにいてくれたの
ป้อม
ตาย
は
เลนกลางของเราถูกโจมตี
เลยตายเลยผีหลอกยิ่งกว่านั้นดีไม่เป็นไรไหวอยู่ แต่เราก็ยังฆ่ามันไม่ได้นะ
クエザ。
อืม
ยอมเขาเนี่ย
和の刀は鞘に乗る。神は眠りにつく。
แต่ว่า roam roam แกล็กไม่ได้ออกของ roam ไง
邪悪な心がある。
แค่ไหน
และมีนาที่ไม่ได้เป็น roam ออกของ roam แทนมันกลับกันเนี่ยมันรู้สึกแปลกๆนะ
棺のせいに体ごと乗っ取られてしまうぞ。
แต่เขาก็ถือว่าเล่นกันได้อยู่ในทีมเขา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยผมผมผมไปเคลียร์คลิปก่อนเคลียร์คลิปเคลียร์คลิป
ต้นเกมเราก็เล่นแบบเป็น
อ้าวมันมันได้ล็อกขาสวย
ป้อม
offlane
จ้ะ
เลนมังกรของเราถูกโจมตี
ทั่วๆไปก่อนก็พยายาม
棺のせいのために人々が殺し合っ
รักษาป้อมให้ได้นานที่สุดนะ ช่วย mage เคลียร์เลนกลางด้วยก็
skill ultimate
神の望みは
จะดี
ยังไม่พร้อม
興行だけでも
Your tower has been destroyed.
จริงถ้าตามลำดับความสำคัญของป้อมป้อมกลางน่าจะสำคัญมาก
เจ๋งแจ๋ว
โอเคแขนสวยค่ะตอนนี้ครับผมท่านผู้ชม
ที่สุด ใช่เราไปเลนกลาง แจนมาแล้วนะแต่บังมาบังมา
แจนมาผีลอกผีลอก
An ally
บังมาแล้วบังมาแล้ว
มันมันโดนปั๊มตาย
いつ頭が悪い。
เชี่ยโจ๊กเกอร์มันรอด
You have
เกิน
เอ้ยนิดเดียว
โอ้ยมันมีเคียวนั่นน่ะ ใช่มันมันมีนั่นน่ะที่สอง
กูเข้าสุดหน่อยนึงก็เก็บได้นะเว้ยแต่คิดว่ามันไม่ตาย นะแล้วมีนาจะดันป้อมบนฟรีแล้วไม่ได้ไม่ได้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ผมเป็น carry ที่บางมากครับ
อินต้องใช้จุดเด่นของการที่อินเออ
ซูม
เออใช่อีเล่น Free Fire มาบ่อยในช่วงนี้เล่น Free Fire มาใช้ sniper อินก็เคาะเลย
เอ อใช่ คอสโคป
<laughs> เคาะยังไง
เคาะไปดิโดนไม่โดนแจ็คอีก
แบบเฮ้ย
完歩期の
ไปแล้ว
ยิงยิงระยะใกล้ไงได้ปะแต่ว่า
生は長寿とともに孤独をもたらす。
shotgun น่ะซูมปั้งงั้นทำ
ปังเออไม่โดน
何年もの間、
เนี่ยอีไม่ค่อยมีความแม่นยำในการเล่นเอลสูไม่ค่อยมีความ
傍らにいてくれたのは神だけ。
เออ
ช่ำชองมันก็อย่างนี้แหละ
ไม่ไม่ตอนแรกคือมันยังช่ำช่ำช่ำอยู่ดีแต่พอเราพูดอย่างนี้กูแบบตาย
ไม่วะ
แบบ
กลางไหวอยู่เนาะ
เป็นไงโอ้โหเป็นไงล่ะระยะใกล้โป๊กบาเลเข้าหัว
เออ ออกจอกเกาะมาสักหน่อยนึง
いいぞ。
มีนาเกาะเยอะ
ตอนที่ไปเอสสูในเกมนี้มันทารอนกันไป เอทูลาน
เชื่อ
มาแล้วครับผมตอนนี้เฮ้ย
เตอร์ตอนนี้สู้มีนาตรงๆมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วมีนา
พี่แกนะ โอ้โหไม่มีแกนะถอย ว่าแล้ว
邪悪な心があると、
ยิงยิงช่วยยิงสนับสนุนยิงสนับสนุนแล้วก็ซูม
完歩のせいに体ごと乗っ取られてしまう。
อ่ะ ซูมหรือโกโก้วะ
ก็อยากเจอ
もう抜いている。
ฝีมือบาเลต
ได้นิดหน่อยฮะมันพอได้นิดหน่อย
คือโอ้โหฝีฝีมือบาเลตที่ใช้ในฟรีไฟมันก็ใช้เอา
ว่าเราเกาะไฟไม่ สถานการณ์ตอนนี้ดีขึ้นยัง
ดีขึ้นแล้วครับ
บางพยายามจะรักษาป้อมบนอยู่นี่พอไบค์มาช่วยแล้วก็น่าจะ
มันปู
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
พอไหว
ไม่ได้แล้วตอนนี้ตามยาวแล้วตอนนี้
โอเคได้ เราต้องลุมเว้ย ผมคนเดียวไม่สามารถที่จะเอามีนาลงได้
เดี๋ยวก่อนครับผมเดี๋ยวก่อนแล้วก็ซูมยิงไป
ปัญหาต่อไปของเราก็น่าจะเป็นบีแจหรือเปล่า
ไม่ไม่ดีแจไม่เท่าไหร่แต่ล้อเลียนเนี่ยถ้าเขาเกิดนี่คือแบบ
เออใช่ใช่รอเลี้ยว
ล้อเลียนเนี่ยเขาเกิดนี่คือแบบมันจบเอ้ยบีแจมาพี่บีแจมา
ที่ไหน
แจแต่เลยบนจากเลยบนมาแล้วมันขี่มันขี่มามันขี่มา
จากบนไอ้เชี่ยมันจะเอาป้อมกูนั่นเนี่ยกูต้องรีบไปแล้วขอกำลังเสริมหน่อย
กำลังเสริมมาแล้วกำลังเสริมมาแล้ว
อันติพร้อมนะอันติพร้อม
ดีพร้อมดีพร้อมดีพร้อมเข้าออกได้
降臨。
เข้าได้ออกได้
ได้เลยโอเคดีเยี่ยม เดี๋ยวเราฆ่ามันตายแล้วอิมเพิ่งจะซูมเหรอ
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันไม่ถึง
ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと、
เอาดักดักดักโซนเดี๋ยวโซนให้
すべてを切るまで。
เออ
ก็มาเราก็มา แตกแตกเอ้ยมัน
อุ้ยเชื่อ ช่วยไม่ได้นะนั่นน่ะ
เฮ้ยชิบหาย
ไม่มีล้างไงเออ
我が完歩のせいの戦闘
ที่บอนนี่ก็ถือล้างแหละแต่ว่า
เป็นไงล่ะโอ้โหเป็นไงล่ะแต่โนสโคป
意欲がますます強くなってしまうな。
สลับเลนไหมอินสลับเลนไหมอินสลับเลนดีกว่าเชื่อบังพอเลนป้อมล่างอินแตกแล้วต้องสลับเลน
เป็นไงโนสโคป เออใช่ใช่สลับแล้ว
แต่พิมพ์บอกเขาหน่อยก็ดีเผื่อเขาไม่รู้ว่าสลับแต่บังรู้แล้ว
เดี๋ยวเฮ้ยโดน เมื่อกี้โดนล้อเลียนไหม ไม่โดนโดน เออผมผมโดนผมโดน
อืม
โดนไล่ล่าไล่ล่าไล่ล่า
完歩のせいは長寿とともに孤独をもたらした。
นี่บังก็เล่นกับอินบ่อยนะ
skill ultimate
เล่นเล่นเกม
ส่วนใหญ่จะทุกครั้งเลยใช่ไหม
傍らにいてくれたのは神だけだ。
ยาวี ที่มันจะมีอีกคลิปหนึ่งที่บังเล่น riktor เดี่ยวๆที่ไม่มีอิน
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
แล้ว
เอ้ย
神よ、
เล่นเลนล่างนี้จะตาย
ต้องไหว
カンホキの力よ。
เชี่ยมันกระโดดหนีกู แต่กูวิ่งเร็วกว่า
บาเลซูมาแล้วบาเลซู
ยังไงเผาเอาเผาอินซูมดิ
บาเลซูตาย
เออสวยถ้าไม่โดนนี่กูเอาขันทุบหัวจริงๆอะเมื่อกี้
ถูกส่งออกไปแล้ว
อ่าเคลียร์กันต่อเกาะไฟก็ช่วยทำให้คลิปเคลียร์คลิปเร็วขึ้นทีนึง
เฮ้ย
เออเราออกเป็นมุรามาสะแล้วกัน
ดูเรามันโอ้ยเฮ้ยผมโดนซูม
ระวังแก๊กดึงแก๊กดึง
ผมโดนซูมผมโดนซูมผมไปแล้วผมไปแล้วผมไปแล้วผมโดนซูม
ไหวป่ะบอลนี่ช่วย
刀はもう抜いている。
แหวก
เอา
ดูสองเฉย
เอาป้อมกลางก่อนดีกว่ายิน
Team has destroyed a tower.
เอ อ
อีคิดกันโนสโคเอ๊ะ มันมันดันที่กันมันดัน
ระวังแก๊กดึงไม่เป็นไรบังไหวบังไหวเอาแก๊กดึงแล้วก็จอดดิ เออ
ฮ่าฮ่า
แก๊กถ้าเกิดดึงว่าวบอกเลยว่าจบไหม
นี่ก็คือตาเออสู
คือแบบไร้ประโยชน์ทันที
ไปแกไปแกกูไปแล้ว
和の刀は
เออ
กูไปแล้ว
鞘に、
โอเคผมผมก็ไม่อยู่แล้ว
神は眠りにつく。
เฮ้ย
เล่นบนนันยาวเลยเนาะ
แต่เตือนใช่ไหม
Your team has destroyed a tower.
กดจะกดกระบาดไป
ซูม
カンホキのせいは長寿
แค่เข้า
แก๊กดึงแล้ว
とともに孤独をもたらした。
แตก
何年もの間、傍らにいてくれたのは神だ。
ได้มูลาแล้วอีไหนไหนศัตรู
เจอคนเจอคน
ยังไม่
ถอนกำลังอีหนีไปก่อนเลยเดี๋ยวบังให้
ทีเดียวก็รอดแล้วทีเดียวก็รอด
รอเลี้ยวมาเอ้ยไม่ใช่รอเลี้ยวบอนนี่มา
เดี๋ยวผมชวนมังกรให้
แต่บอนบอนนี่ไม่ค่อยมี damage นะ เออบีแจนมาแล้ว
刀はもう抜いている。
มันชนแล้วมันชนแล้ว ยังไงยังไง ห้าคนนะตรงข้างล่างนี่มีห้าคนนะ
神よ。
อุ้ยไม่ไหวว่ะ
You have been defeated.
โอ้ยมันหายตัวได้เราเรียกไปไงมันหายแล้วเมื่อกี้ เราเรียกหายตัว
ไม่ได้ออกกันเวทด้วยไงประเด็นนะโถ
ยังไม่พร้อม
ไม่ใช่เหรอ มันกันมัน
ออกก่อนเลย
ตายเลย
อีกออกกันเวทมามันก็กันไม่ได้
เออ
我がカンホキの生の戦闘
ทั้งหมดหรอกเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เรียก Dark
意欲
รอเลี้ยวมันมีทู damage
Slayer ออกมาแล้ว
強くなってし
ขนอครับโจ๊กขนอครับโจ๊กขนอครับโจ๊ก
เชื่อแล้วออกรอเลี้ยวมันออกไอ้นี่ฟอสการ์ดด้วยไง
和の刀で全ての戦いを片付けてみせよう。
คลิปเลย เฮ้ยโดยเฉพาะอเลเตอร์
ถอย
เอ้ยบิ๊กแกนบิ๊กแกน
เอ้ย
ไปกูไปแล้วมึงเชื่อเอาเฮ้ยโดนเฉย
ไหวเปล่าได้อยู่โอเค
ไหวไหว อันที่เป็นช่วยชีวิตไว้
ทำไมไม่มีล้างกันหรือไงวะหรือว่าใช้ไปแล้ว
ไม่กดก็เหรอ
มีนาได้นะสี่รุมหนึ่งเออ
いざ決闘の時。
หรือว่ากดวะเมื่อกี้
ไม่รู้บอลนี่
ใครโลมอ่ะ
บอลนี่ลม
เออยังไม่กดล้างหรอแสดงว่า
刀はもう抜いている。
ยีไม่เคยเป็นคนล้างเลยเหรอ
ไม่รู้
เอาเอาไหมเนี่ยบัฟฟ้า ไม่เอากูเอานะ
มันจะตายแล้วมันก็มันหิวไอ้เนี่ยมันหิวโจ๊ก ขนมโจ๊กเอ้ยโจ๊กน่าจะเลย
นอครับโจ๊กกูได้ชื่อใหม่แล้วนอครับโจ๊ก
ไม่น่า
Your team has destroyed a tower.
ไม่มีใครมาเหรอโอเคกูว่าแล้ว แต่ยังออกได้อยู่
刀はもう
พี่แจนมา
ได้
抜いている。
พี่
อยู่ได้อยู่
ได้ใช่ไหม
ฟิกเกอร์มีนะสวนได้ไหมสวนได้ไหมไบค์สวยอยู่
skill ultimate ยังไม่
สนับสนุนช่วย เชียร์มันมันเติมมันมาเติม
อยากจะเชื่อ
ออกก่อน
เฮ้ยแจ๊กแจ๊กมันดูดเปล่า
เอออิน
ออกใช่ไหมของพี่เดี๋ยวต้องรอดพี่เดี๋ยวสุดรอด
เอาตรงๆนะกูอยากจะบอกแล้วมึงมึงไม่ต้องซูมทุกครั้งก็ได้มึงมายิง
和の刀は鞘に乗る。
ก็ได้
神は眠りに
คือถ้าซูมแล้วไม่โดนอ่ะอย่าซูม ใช่ไหม
Your team has destroyed a
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
อ้าวไม่เอาไม่เอาผมไม่มีใครอยู่ผมไม่จะเป็น
เล่นสองคนกับเล่นหนึ่งคนต่างกันไหมครับ
มันต่างกันนะครับ
แต่ปกติเล่นอาวีคนเดียวคุณเป็นไง
มันต่างกันแล้ว
ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと、
เวลาอะไรผมเล่นโมบายลีเจน
เอาตายแล้ว
すべてを切るなど。
เล่นมาเออจะไปไม่ได้
宿営だ。
บีเจมาบีเจกูสูบเลยเอ้ยมึง
อ่ากำลังเสริมมาช่วย
Onslaught.
แม่งรถชาติ
神よ、
รอริเอะรอริเอะ
力を。
อยู่ในป้อม
無保の力よ。
กัด damage โอ๊กได้ไหม
ทำไมมันโดนแต่แท้งอ่ะผมสู้โดนแต่แท้งอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ ใจเย็น
An ally has been defeated.
เฮ้ย
Shut down.
แต๊กบังโอ้ หน้ากูแตก
ช่วยอยู่นะป้อมได้เปล่า
邪悪な心がある。完歩機のせいに体ごと乗っ取られてしまう。
เอาหน่อยดิ เออยิงให้หน่อยเป็นเอสูทั้งทีมึงต้องยิงให้แรงๆนิดนึง
เฮ้ยคนมา
สเต็ปการจุกแกล็กนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะ
เออไปแล้วไปแล้ว
いいぞ。
มันได้มันอยู่แล้ว ลอง
ใจเย็นคือคนเราน้อยกว่าอย่าเพิ่งสู้
刀はもう抜いている。
โอ้แล้ว แค่จะแยกเคลียร์คีปเอื้อพลาด
วิ่งวิ่ง วิ่ง
ไม่เป็นไร ได้อยู่ได้อยู่โอ้ย damage เวทไม่ไม่ไม่อย่าไม่พี่แจ๊ค โอ้
เอ้ยพี่แจ๊พี่แจ๊พี่แจ๊มาหากูแทน
เฮีย
โอ้ยไบเก็บหมด
เฮ้ยไบค์ไบค์แม่งโคตรหล่อนะเว้ยบางคนจ่อเป็นเกราะเพิ่มหรือจ่อเป็น item โจมตีเพิ่ม
ไอเทมโจมตี
ดาบแดงเลยแล้วกัน
แดง
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
บางทีลองออกของตามไป ตามแม่งโดน
ได้นะออกงี้ได้นะเคยเห็นคนออกอยู่
โดนโดนโดนวิแจ็คขี่หัวตาย
แบบว่า คือเรางัดฝั่งงัดมันทีไอ้นี่บีบีแจในหัวแตกไหม
เออแค่ เออ
งัดทีบอกเลยว่าขี้แตกอะแต่เราก็โดนโดนมันไอ้นี่งัด
คนละงั้นนะ
完歩機のせいは長寿とともに
งั้นงั้น
อ่าเออใช่ใช่ใช่
孤独をもたらすわ。
กูเรียกชอบเลย
งัด
何年もの間、
กูเรียกชอบเอฟซี
傍らにいてくれたのは神だけだ。
เอาเป็นยกตั้งเป็นเมนหลักได้ปะ
ทำไมถึงชอบเอซูเป็นเมนหลักล่ะ
เล่นบาเลน
บาเลน
ก็คือถ้าเกิดในในฟรีไฟหนูถนัดอุ้ยใครใครมันจะไปถนัดขนาดนั้นวะ
邪悪な心があると、取られてしまう。
แต่ถ้าสมมติอินถนัดถนัดปืนกลอย่างเงี้ยอินจะเล่นตัว นา วี
เออไม่ได้
は
อ่าเป็นตัวเลือกถ้าถนัดธนูธนูฟรีไฟ มีด้วย เอาเอาเอาดิ
โอ้โหเอ้ยไม่โดนอีก
เอ้ยเออ มีเกาะไฟเผาเว้ย
ถ้ามีไม่มีกาแฟก็โดนล้าง
บอกเลยนี่ขนาดปาไม่ได้เปิดอันตีบีแจตายง่ายขนาดนี้เลย
完歩機のせいのために人々が殺し合っている。
ก็ตามนั้นนะกูมันแตกตั้งแต่งัดแรกอะ
บางบางบางน่าจะแพ้ก่อน
ไม่ถ้าคือถ้าบังเปิดก่อนบังก็ฆ่ามันได้เว้ย
เออเอ้ยกูกูจะกดกดกด
เฮ้ยไบโดนดึงช่วยไปช่วยไบก่อนเร็วแล้วมันไม่มีใครกดล้างเลยโอเคโอเคได้อยู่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 ยืนได้ยืนได้ยืนได้ไว้ไว้ไว้ แทงป้อมเออดีสวยเลยอย่างนี้
เออไม่โดน
อ่าป้อมกันต่อสามทางไหม
กดหล่อเลยเมื่อกี้
สามทางไหม มีนาอยู่แต่มีนากันป้อมไม่ได้หรอกจบเลยดีกว่าเออไม่เสียเวลาจบเลย
โอ้แบบสนุกอ่ะเล่นบันไดจนสนุก
แล้วมันมันเกิดมาแล้วอีรีบจบรีบจบแล้วเรารีบรีบยิงป้อมคลิปไปไหนคลิปไปไหน
ที่หมดที่หมดที่หมด
คลิปจะตายโอ้กูเกือบตาย อ่าจบทันดีแล้ว ก็เลื่อนเกินครึ่งชั่วโมง
นี่ลองเล่นบอล มีแรงไหม กดดีไม่ออกมีรอยแตกๆออกไม่ได้
และคนที่ได้ เอ็ม วี พี ก็คือ
ปีอีกแล้วกูระเบิด
ก็เด็กเกลือเวลาเล่นกับบัก
邪悪を切り、心の安らぎを取り戻す。
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปเท่านี้ก่อนนะครับผมนะ ถ้าใครชอบ
Melody.
นะใครชอบวิดีโอแล้วก็ subscribe ด้วยผมสำหรับคลิปนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน
Right now.
สวัสดีครับบ๊ายบายพบกันใหม่ในคลิปของ Eaeanas
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo, I got nothing else that I can withdraw. Run out the door. I shine my wrist.